สวัสดีครับเชียร์เลยครับ
ไม่ค่ะ
เฟิร์นค่ะ
สถานะของเราสองคนนะ
มีแฟนค่ะ
มีแฟนค่ะ
ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ
เรากับแฟนใครคนจีบก่อนนะ
แฟนจีบก่อนค่ะ
สิ่งไหนที่เราประทับใจในตัวแฟน
เวลายิ้ม
เขายิ้มแบบยังไง ยิ้มน่ารัก
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มมาทางนี้อีกได้ไหม
เรากับแฟนเคยทะเลาะไหมครับ
มีบ้างค่ะ
ใครเป็นคนง้อใครก่อนนะ
แฟนง้อค่ะ
เขาง้อยังไง
ชวนคุยอะไรแบบนี้แต่ตลกตลก
ถ้าสมมติว่าแฟนดูคลิปนี้อยู่อยากบอกว่าอะไรครับ
รักค่ะ
แต่ใจยังรักเธออยู่แม้จะรู้ว่าไม่มีรักแต่ใจก็รู้ว่าจะมีเขาจะสักเท่าไร
แฟนกับเราใครจีบก่อนนะ
แฟนจีบก่อนค่ะ
สิ่งไหนในตัวแฟนที่เราประทับใจมากที่สุด
เขาน่ารักดีอะค่ะแบบเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ขนาดนี้ จะให้ไม่รักได้ไง
เรากับแฟนคบมากี่ปีแล้วครับ
ปีที่5แล้วค่ะ
คำไหนจากแฟนที่พูดแล้วเราใจอ่อน
น่ารักน่ารัก
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้
ถ้าสมมติว่าแฟนดูคลิปนี้อยู่ครับอยากบอกอะไรครับ
รักนะ
ขอหนึ่งเพลงกับแฟนหน่อย
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
Mega Style
อยากสิเข้าไปทักว่าฮักเด้อเจ้าแต่เป็นแฟนเขาทักบ่ได้ มันมีกฎเกณฑ์ระหว่างใจห้ามเอาไว้บ่ให้เฮาล่วงเกิน